ให้คุณยาย ใช่ใช่ตัวอย่างเอาครับ
ถ่ายแม่ใหญ่ซ้อน
ตัวอย่าง
อุ้ย
เดี๋ยว
ดีใจนะแม่ใหญ่เนาะ
แน่นโดย
เอาเมื่อจะสิบ่ได้ <laughs>
เฮ้ยโพทัวชวนแล้วเราจะมาเสียเมื่อซะก่อนเมื่อเอาส่วนมาดิ
เฮ็ดหยังต่อบัดนี้แม่ใหญ่
ไปสิขุดล่อง ไปสิพักขุดล่องใส่หน้า
เออ
อืม พุทธัวพุทชวนแล้วล่ะพี่น้อง แม่ป้าเหตุให้มีความสุข
เออสองคืนเรียนแล้วบ่แม่ใหญ่
ฮะ
สองคืนเรียนแล้วบ่ได้นี่
นี่
คืนแรกอัน
คือบอกคือว่าเดี๋ยวไปเลี้ยงซื้อมันจะกินนั่นนี่
บ่คืนก่อนบ่ได้นะ
เออขึ้นก่อนก็ได้เออ
อืม
แต่คือนี่คือคือว่าแบบ
มื้อนี้จนเอาเมือบ่อยากได้
อืมอะไรก็ได้เลย
กระสอบ
แม่ป้า ขอบคุณแม่ป้าหลายๆเฮ็ดให้ เฮ็ดให้แม่ใหญ่ซ้อนมีความสุขตะกี้ก็ยืมมาจากที่กระย่างเมื่อแหละ
อืม อืม
ย่างเมื่อตะกี้นะ
อืม
บัดนี้เราบ่ได้ย่างแม่ป้าเพิ่นเฮ็ดให้ความสุขแม่ใหญ่
รถก็มีขี่เนาะแม่ใหญ่
แม่น
แนวกินก็ได้หยำ
แนวกินก็ได้กินแนว จิตใจก็สวัสดิ์เสวินอุ่นกินอุ่นนุ่งดีขนาด
เออไปเมื่อ
อืมเนี่ยสิเมื่อก่อนพี่น้องเมื่อจะสิเตรียมมัน
ผู้
บัดนี้มีความสุขบ่ได้ย่างพี่น้อง
ผู้ผู้ สัตว์จั่วๆอีกได้เพิ่นออกไปน่ะ
ป้า เออ
ผู้ผู้ผู้
จะไปบ้านก็สะดวก
เรียบร้อยแล้วนะ
พากันเฮ็ดหยังกินเฮ้ย
สบายดีพี่น้องสิลวกมาม่ากับไข่
สบายดีปะลุง
ต้มมาม่ากับไข่พี่น้อง
บูน่ะที่มันเอาบ่ได้ อย่าลูกยังมัน อย่าไปจกปากมันได้ มันถึกน้ำลายมันเลยลูก
เนี่ยว่า น้ำต้ม ต้มกบ
กินแล้วแหละ
นี่ต้ม
อยากใส่น้ำต้มกบบ่ โอ้ยใส่ก็สิเป็นหยัง เห็นก็สีส้มๆแล้ว
ใส่
<laughs> แซ่บแล้วเนี่ยใส่น้ำต้มกบ เมื่อคืนนี้ลุกมาเข้าห้องน้ำบอกว่าป๊าดโต ยังพากัน เลือกของกันสนั่นเลย
เลือกคน
เที่ยงคืนบ่เฮ้ย
หนาวก็หนาวเมื่อคืน
หนาวบ่
หนาวแฮง
อืมโดย
เราบ่หนาวเลยบ่คือ บ่ได้หนาวครับโอ้ย เราแก้เสื้อนอน
เอาเสื้อมันนี่แม่
แก้
ร้อนแฮง
เอ้ย
คือว่าแล้วมันหูเลย
แก้เสื้อนอน โอ้
เอามา เอามาทำนี่ค่ะ เอาช้อนอันนี้ ลงลงลง
หม้อหนึ่งได้ใส่กี่ข้าวเลยบ่มา
กินแล้ว
เมนูโปรดของ หนุ่มๆพี่น้องเอ้ย ต้มมาม่าผู้หนึ่งมักเป็นถุงผู้หนึ่งมักเป็น กล่อง
ในทุ่งเฮากันยังยัง
เอ่อในถุงก็ย่างในกล่องก็เพิ่ม กินนัวๆแซ่บๆรสหยังเฮ้ยอันนี้
อืม
รสหยังอันนี้
โมสั
รสหมูสับ ของแซ่บ แซ่บหมดแนวเป็นถุงเป็นกล่องก็ได้ ปรุงลงดูหม้อหนึ่งข้าวนะเฮ้ยเนาะ เออเอาลงต่ำๆหน่อยเฮ้ยอ่ะ อาหารก็มีอยู่พี่น้องป่นกบ เพิ่นบ่พากันกิน กินอาหารญี่ปุ่น
กินอาหารเกาหลีดิ
กินอาหารเกาหลีบ่เฮ้ย จัดไปมักอาหารเกาหลีก็ได้
เพื่อได้ไปเออ
อ๋อคันอยากไปก็ ยังอีกโตก็ยังอีกสิบปี
แม่
น้องเขายี่สิบปียี่สิบห้าปียังไปได้เด้
ไปเสื้อผ้า
ตอนนี้โตสิบห้าก็ยังอีกสิบปีคันโตสิบหกก็ยังอีกเก้าปี โตก็ได้ไป
ไปไทยแล้วเฮา
เออไปไทยก็ไป
อืม
คะ
ไก่บ่
ใช่
เกาหลี
อ้อยขี่เครื่องบินเท่าใดเช้าเอ่ยบ่นะ สิบ สิบชั่วโมงบ่หรือว่าสิบกว่าชั่วโมง
อืม
ก็ไกลแหล้วขนาดขี่เครื่องบินนะฮะ
ขี่รถไปนี่เป็น
คันขี่รถไปนี่ จักจักมื้อแล้วสิฮอดแม่นเป็นเดือนพู้นบ่จักเราก็บ่รู้คือกัน
อ๋อ ไก่แห้งเลยนะ
ขนาดขี่เครื่องบินยัง เป็นสิบชั่วโมงเนาะ เครื่องบินที่แท้มันลัดตรงโลดได ปานนั้นยังเป็นสิบชั่วโมงมันก็
เออ
บ่ได้ใกล้แล้ว
โอ้มันไว เติบเลย
ไว
ว่าจะอยากเป็นไฟไปแล้ว
สะจวดโลดละเจ้า
ไอ้ล่ำ เฮาก็ไปหา ลักตัดใบพัดมันออก มันลงมาเลยโอ้ย
สุกไปแล้วหนึ่ง
เอ้าหมด ใช่ไหม
หาเบิ่งเผื่อมันมี นี่พี่น้อง ต้มมาม่า ขอโทษขอโทษขออภัยนี่พี่น้อง
แบบเผ็ดๆนัวๆวู้
เนี่ย
หลังจาก
แถมด้วย
หลังจากหายเผ็ดๆนัว
จัดให้เผ็ดๆเลย โดย
ๆลามเลยเหมือนอู้ ยังบ่เผ็ดเลยล่ะ
หยัง ถ่ายคลิปให้แม่อยู่ อ่าไปหนึ่งลายยังอีกหนึ่ง หยัง พอถ่ายคลิปให้แม่ อยากได้หยังอีกเลย
เอาน้ำเลยนะ
กินถามแล้วกินเอาเด้อ
อืม
มีจุบ่
แซ่บอยู่
น่ะ ดูเลย มันจะอยากมาม่าอ่านจุย
แช่แล้ว
อึ้งคือเขาใครอยู่ หมูกินหน่อยสิ
ให้แม่เฮ็ดให้
ว่าไม่เห็นใครมั้ง
อันว่าน่ะก็ได้
อืม เอาไปวางนี่ก็ได้ มันเกินแค่นะ
จักสิกินพอส่ำใด
เอาเครื่องหนึ่งเนาะ
โอ้ยสิบอกมาหยังเด้เอาบ่ต้องครึ่งดอกเอาไว้ต้มอีกสี่เทื่อพู้นถุงเดียวนะ
เนาะ
โอ้ย
รสหมูสับ
เอาสิกินหยัง กินอีหลีบ่
เอาแม่สิเอาใส่ให้นี่
บ่ให้แม่เฮ็ดพอพอพอแล้วแล้วเอาต้มรสนะน้ำนะ
พอลูกพอ นั่นใช่ เขากินคุยเดี๋ยวเขากิน
คนที่สาม ที่สี่ก็มาต้มต่อ
ให้อดงโล
เห็นเขาอ้ายกินก็อยาก
ไปเบิ่งเขาอ่านกินดู
อืม
สุกแล้วหนู
กึดๆนะมาเห็น
<laughs>
เสร็จเลยกว่า
เอ๊ะ
กรอบๆไอ้หนูแล้วมากิน มาม่ากรอบ
ทำเป็น
เอาเพลง เอาเพลงของมันกินด้วยกันเลย
กินยัง
เห็นนะคะ
เห็นยัง
นี่แหละมีหัวบ่แตะหัวแตะยังมันบ่
ตัวหวานตัวบ่หวานบ่
โอ้ยมันก็คือการนันทุกคนนั่นแหละค่ะ
ตัวหนึ่งอ่ะจาง
อ่ะ มันก็คือ
ผมกินมาขึ้นกับบ้าน
อืม
เก็บมาทิมขยะมาทำนะ อ้าวโมทิมเกลือมันโมทิมใส่ แต่ว่าทีแล้วนั่นนี่
ฮะ
โอ้เสียงกิน แซ่บขนาดดังกูดกูดเลย
ไอ้นกมาบ้านมาสั่น
เอาไปโม่มาส่ง
กำลังไปโง่เขาอันกอดอีตัวแรกนะ ว่าเห็นไปส่งอันกอดเขาไปส่ง
โอ้รอบนี้บ่มีผู้ใดเอาขนมเลยเนาะ มีแต่มาม่ากับไข่
ไปเดี๋ยวเอาขนม
เอาอยู่บ่
เอามือทำยังไง
เออ เมื่อแล้ว
นั่ง ถ้ามันขึ้นไปเอารถ
อืม คือบ่เห็นคือว่าเออบ่แล้วผู้บ่อยู่พุ่นบ่
นมกับนม
ข้าวข้าวมันหอม
อยู่ตู้
เอออยู่ตูบ
อยู่ตู้ว่ากันยัง
เก็บเอาก่อนมันหอม
ของโตก็มีอีกบ่อยู่ตูบกะ ปาดมีอยู่คุหม่องเนาะ สุดยอดอหลีขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อ ซื้อให้ สามสี่
หอมไหมลูก
เมื่อคืนนี้ได้สี่คนบ่
นี่บอมา
มีแม่ใหญ่
ได้สิ
ได้สี่คนเมื่อคืนนี้แม่ใหญ่สอน
อ่ะแม่จับให้มา แม่จับให้มันหอน
น้อง
ข้าวข้าว
แม่ใหญ่เพิ่นก็ใส่กระสอบขึ้นไปแล้วเมื่อกี้นี่ น้องก๊อตก็ใส่กระสอบเมื่อเลย น้องโตโน่ก็หิวเมื่อเลย ไอ้ลังก็กำลังท่า
สิหิวไหม
เมียเอารถลงมาก็สิเอามือให้แม่ใหญ่
แม่
มามามา
ก็บ่ถือให้คน
เอ้าอยากถือมาเอง
คลิปนี้ก็ลาก็เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี